สร้างกล้ามเนื้อต้นขาน่องแกนกลางลำตัว และการทรงตัวชั้นเลิศนะครับ เพื่อที่เราจะได้ลุกนั่งและเดินสบายมากยิ่งขึ้นด้วยท่าง่ายๆท่าเดียว Squat ครับ จะทำยังไงตามผมมาครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราชาวชวนฟิตแล้วนะครับ วันนี้ผมหมอพีมชวนฟิตนะครับ อาสามาพาพวกเราไปสร้างกล้ามเนื้อต้นขาน่องแล้วก็แกนกลางลำตัวนะครับ ด้วยท่าง่ายๆที่ชื่อว่า Squat นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะอายุมากแค่ไหนหรือน้อยเพียงใดทำได้ทุกคนนะครับ เป้าหมายคือเราจะทำให้มีการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เดินลุกนั่งได้อย่างมั่นคง และที่สำคัญคือมั่นใจนั่นเองครับทำอย่างไรแล้ววันนี้ตามกันมาครับวันนี้ทั้งหมดด้วยกัน3 step นะครับ ซึ่งทำได้เลยทั้งผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะฮะ แล้วก็ผู้ที่มีความฟิตมากพออยู่แล้วนะครับ ซึ่งท่าแรกเนี่ยจะเป็นการที่ใช้หลังของเรานะครับ กับกำแพงนะครับ จะทำให้เราเนี่ยฝึกในเบื้องต้น แล้วก็ทำให้จดจำท่วงท่าของหลังได้อย่างดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันดับแรกครับก็คือหลังกำแพงตรงพื้นไม่ลื่นนะครับ ไม่มีสิ่งอุปสรรคใดๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ และที่สำคัญก็คือกำแพงขอให้สะอาดด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเพราะว่าไม่งั้นเสื้อเราอาจจะเลอะได้นะครับ โอเคครับอันดับแรกคือเราก็ไปยืนนะฮะ ส้นเท้าเนี่ยชิดกำแพงนะครับ หลังชิดกำแพงตลอดแนวนะครับเนาะ โดยที่แผ่นหลังต้องเป็นแนวตรงนะฮะ สังเกตง่ายคือมือเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะสอดผ่านหลังไปได้อย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก้าวมา1ก้าวนะครับ แล้วก็แยกขาออกจากกันให้บริเวณของช่วงไหล่ ซึ่งถ้าช่วงไหล่ผมก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราใช้มือทั้งสองข้างครับวางบริเวณหน้าขา นะครับ โดยที่หัวไหล่เราจะไม่ขยับนะฮะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยจะใช้หัวไหล่ในการขยับนี้ทำให้เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อบริเวณต้นขานั่นเองนะฮะ ค่อยๆย่อตัวลงช้าๆครับ นะครับ มือเราจะค่อยๆสไลด์ผ่านขาเนี่ยไปอยู่กลางกึ่งกลางของต้นขาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราจะค่อยๆดันตัวขึ้นช้าๆครับ อันนี้ก็เป็นท่าเบื้องต้นที่ผมอยากจะให้พวกเราทำไปพร้อมๆกันครับ เราจะทำทั้งหมด 5 ครั้งในวันนี้นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ ลงไปนะฮะ ถึงกลางขาปุ๊บค่อยๆขึ้นครับ ช้าๆนะฮะ หายใจไปพร้อมๆกันครับครับ ค่อยๆลงครับ ขึ้นนะครับ 2 แล้วครับ นะครับ 3 นะครับ 4 ครับ และ 5 นะครับ ค่อยๆลงช้าๆนะครับ ขึ้นครับ โอเค อันนี้คือสเต็ป1เลยนะครับ
ชวบวันนี้ผมมาแวะให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ว่าท่าที่หมอพีมสอนวันนี้หรือท่า squat เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญทำได้ไม่ยากแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับดูอย่างคุณลุงคนนี้ครับ อายุ 89 ปีแล้วนะครับ เข้ามาที่ฟิตเนสของพวกเราชาวชวนฟิตนะครับ แล้วก็สามารถทำ squat แล้วก็ยังยืนตัวตรงเดินได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาการลุกการนั่งนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือเป้าหมายสูงสุด ไม่ว่าเราจะอายุ 90 หรือ 100 นะครับ เรายังสามารถลุกเดินแล้วก็ทำกิจวัตรต่างๆ ได้เหมือนคนปกติเลยนะครับ ดังนั้นเองท่านี้นะครับ สะสมไว้เยอะๆนะครับทำตามหมอพีมเยอะๆนะครับ แล้วท่านจะมีชีวิตที่ดีในอนาคตข้างหน้าแน่นอนครับ สู้ๆครับ ตามหมอพีมไปเลยครับ
แต่ถ้าท่านรู้สึกว่ามันยังง่ายเกินไปเนี่ยผมมีเทคนิคเพิ่มเติมก็คือว่าเราจะสไลด์มือให้ไกลมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยไปที่บริเวณกลางใช่ไหมเราจะไปสุดที่บริเวณของหัวเข่าเราเลยนะฮะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วท่าทางตรงมั่นคงนะฮะหายใจด้วยพร้อมกันไปครับ นะ1นะครับ ถึงนี้เลยนะครับ ค่อยๆขึ้นช้าๆครับ หัวไหล่ไม่ขยับครับไปฮะ ช้าๆครับ ขึ้นครับ2ครับ ลงช้าๆนะครับ ขึ้นครับ3ครับ เอาละฮะไปต่อฮะค่อยลงช้าๆนะครับ4ครับ และครั้งที่5นะครับค่อยๆลงช้าๆเหมือนเดิมครับ5ครับผม โอเคจะรู้สึกเลยนะฮะว่าบริเวณต้นขามีการเกร็งของกล้ามเนื้อด้วยนะฮะบางคนจะมีการเกร็งของบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกด้วยในการช่วยการทรงตัวนั่นเองนะครับถ้าท่านที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็คือสามารถที่จะทำไปพร้อมๆผมได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านที่มีความฟิตมากๆเลยท่านสามารถที่ทำให้ช้ามากขึ้นเพื่อเพิ่มความระยะเวลาการเกร็งของกล้ามเนื้อให้มากขึ้นนั่นเองครับเอาละครับเราไป step ที่2กันนะครับเอาครับมาสู่ step ที่2กันแล้วนะครับครับก็คือเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมที่เรามีอุปกรณ์มากขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะหรือเตียงก็ได้นะครับเท่าที่บ้านท่านมีสะดวกนะครับอันดับแรกเราก็คือหากำแพงตรงเหมือนเดิมนะครับพื้นมั่นคงไม่มีอุปสรรคไม่มีลื่นอะไรอย่างนี้นะครับเนื่องจากผมขออนุญาตใช้สาธิตเก้าอี้เนี่ยเป็นตัวต้นแบบนะครับก็จะเอาเก้าอี้เนี่ยชิดกับกำแพงเพื่อความมั่นคงเหมือนเดิมนะครับเราก็จะทำการ เอามือจับเก้าอี้พนักพิงไว้อย่างนี้นะฮะให้มันตรงกับบริเวณของหัวไหล่ของเรานะเท้าวางตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นท่าเบื้องต้นนะครับหลังจากที่เราผ่าน step ที่1มาแล้วเนี่ยบริเวณหลังของเราเนี่ยจะจำได้ฮะว่ามันต้องตรงนะฮะจะไม่ก้มหรือเงยอย่างนี้นะฮะเราจะตรงเป็นแผ่นกระดานตรงๆนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะค่อยๆย่อลงครับค่อยๆย่อลงช้าๆอย่างนี้นะครับ โดยที่ถ้าหลักสังเกตง่ายคือเราจะสามารถมองเห็นปลายเท้าเราได้อยู่ครับอย่างนี้นะฮะค่อยๆช้าลงนะฮะ ถึงจะถูกต้องนะครับ ช้าๆนะครับ มือจับไว้นะครับเพื่อความมั่นคง ค่อยขึ้นช้าๆครับ อันนี้จะเป็น1นะครับผมถ้าท่านใดพร้อมแล้วนะฮะไปพร้อมกันครับหน้ามองตรงนะครับค่อยๆย่อช้าๆนะครับ โอเคถ้าแอบเหลือบไปเห็นเท้ายังเห็นได้อยู่นะครับโอเคช้าๆครับลงไปช้าๆโอเคนับค้างไว้1 2ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ นับเป็น1นะครับผมเราไปพร้อมกัน5ครั้งครับ ช้าๆนะครับผมไม่กั้นหายใจนะครับ2นะครับไปนะครับช้าๆนะครับ หลังตรงไว้นะครับท่านโอเค ค่อยขึ้นครับ3ครับ ค่อยๆย่อนะครับ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ1 2นะครับ4นะครับค่อยๆย่อนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ย่อครับ1 2ค่อยๆขึ้นช้าๆนะครับ โอเค
สำหรับท่าสควอตนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถฝึกและพัฒนาได้ดีนะครับ ก็คือเรื่องของการหายใจครับ ในระหว่างที่เราย่อตัวลงนะครับ พยายามกำหนดให้เราหายใจเข้าครับ แล้วจังหวะที่เราลุกขึ้นมาพยายามหายใจออกช้าๆนะครับ ท่านใดเป็นมือใหม่ ยังไม่ต้องคิดเรื่องการหายใจ ขอแค่ไม่กั้นหายใจนะครับ แต่ถ้าใครฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ลองฝึกดูครับ การหายใจจะดี สมาธิจะดีนะครับ และกล้ามเนื้อการทรงตัวก็จะดีตามมานะครับ
ถ้าท่านยังรู้สึกว่าไม่ท้าทายมากเพียงพอนะฮะผมก็อาจจะเพิ่มเทคนิคลับก็คืออาจจะให้เวลาในการค้างไว้ด้านล่างเนี่ยมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้อาจจะแค่2วินาทีใช่ไหมครับอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 3-5 วินาทีแล้วแต่ความฟิตของท่านเลยนะครับเอาละครับวันนี้ผมจะขอสาธิตที่4ครั้งก่อนนะฮะตรงกลางเพราะว่าผมก็เริ่มจะเหนื่อยประมาณหนึ่งแล้วนะครับโอเคครับเช่นเดิมครับจับพนักพิงนะครับเท้าวางห่างประมาณช่วงไหล่นะครับเนาะจากนั้นเนี่ยท่าเดิมเลยนะครับหน้ามองตรงครับหายใจด้วยนะฮะผ่านทางจมูกครับผม ค่อยๆลงช้าๆนะครับ โอเคครับ1 2 3 4นะครับค่อยๆขึ้นช้าๆนะครับ โอ้รู้สึกว่าเกร็งมากขึ้นนะครับโอเคไปฮะครั้งที่2ค่อยๆย่อนะครับ ถ้าท่านฟิตมากท่านอาจจะย่อต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่อยากจะให้ไม่เกิน90องศาตรงนี้นะครับ ค่อยๆขึ้นช้าๆครับ โอเค2แล้วนะครับ ย่อนะครับ ช้าๆนะครับ1 2 3 4นะครับ โอเคค่อยขึ้นช้าๆครับ3แล้วนะครับ โอเคค่อยๆย่อเหมือนเดิมช้าๆนะครับ1 2 3 4นะครับ ขึ้นช้าๆครับ โอ้เริ่มเหนื่อยมากแล้วครั้งสุดท้ายครับผมสู้ๆครับ ค่อยๆย่อครับ1 2 3 4นะครับ โอเคครับค่อยๆขึ้นช้าๆครับ โอเคสุดยอดเลยครับทุกท่านครับถ้าเริ่มมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่ากล้ามเนื้อต้นขาท่านเริ่มมีการพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น step ที่2ที่เราแนะนำกันในวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดู step ที่3ครับสำหรับท่านที่ยังมีความฟิตเหลืออยู่ครับเอาละครับเรามาถึง step ที่3กันแล้วนะครับผมขออนุญาตยกนิ้วให้ก่อนนะฮะผมเชื่อว่าคนที่มาถึง step นี้ได้เนี่ยท่านต้องมีกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงมากๆแล้วประมาณหนึ่งนะครับซึ่ง step นี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่ยังเหนื่อยอยู่นะตอนนี้นะฮะอาจจะขอไปพักก่อนดื่มน้ำหรือว่าหายใจหายคอนะครับแต่จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านพร้อมแล้วไปลุยพร้อมๆกันนะครับ step ที่3เนี่ยเราใช้เก้าอี้เพียงตัวเดียวเลยง่ายมากๆนะครับเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับไม่มีลูกล้อหรืออะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็นั่งคล้ายๆท่านั่งทั่วไปมาตรฐานนะฮะคือนั่งลงมาอย่างนี้ นะครับนั่งลงไปเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะนั่งหลังตรงตลอดเวลานะครับไม่เอาหลังชิดพนักพิงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเท้าก็วางบริเวณ หัวไหล่เช่นเคยนะครับท่าแรกเนี่ยผมออกแบบมาให้ง่ายสำหรับคนที่มีการบาดเจ็บหรือยังมีกล้ามเนื้อที่ยังไม่แข็งแรงมากพอเนี่ยเราจะใช้มือนะครับในการดันตัวขึ้นช่วยก่อนใน step ที่1แล้วเราถึงจะใช้กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยนะฮะในการยกตัวต่อไปนะครับเราทำยังไงแล้วตามผมมานะครับเราใช้มือสองข้างเนี่ยนะครับจับบริเวณของ เก้าอี้นะครับอันนี้เป็นตัวที่ไม่มีที่เท้าแขนนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดมีที่เท้าแขนท่านสามารถจะจับได้อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นเก้าอี้ตัวนี้ผมสาธิตให้ดูเป็นเบื้องต้นนะฮะดังนั้นเนี่ย step หนึ่งคือยกตัวเองขึ้นโดยใช้มือนะฮะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นช้าๆนะครับนี้ เป็นต้นนะครับ โอเคนะฮะแล้วค่อยๆตั้งตัวลงช้าๆนะครับ นั่งได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะหงายหลังหรืออย่างไรนะฮะเพราะว่าท่านนั่งลงมาเลยนะฮะนี่คือท่านับหนึ่งนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันนะฮะผมใช้มือช่วยก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับ ปึ๊บยกก้นขึ้นนะครับ1นะครับ ตัวตรงนะฮะ ค่อยๆลงช้าๆนะครับ มือช่วยได้ครับ รับน้ำหนักปุ๊บ โอเคนะฮะไปต่อนะฮะ ปึ๊บมายกขึ้นนะฮะ ค่อยๆลงนะครับจะทำให้ดูสักประมาณ5ครั้งสาธิตให้ดูนะครับ2ครับ ยกตัวขึ้นนะครับ ตัวตรงฮะมือกลางออกอย่างนี้นะครับ ค่อยๆตัวช้าๆครับ เอามือจับเบาะนะครับ3นะครับดันตัวขึ้นนะครับ โอเคยืนตัวตรงนะฮะมือกลางออก ลงนะฮะมือจับ นะครับ นับ4นะฮะและครั้งสุดท้ายนะครับดันขึ้นนะครับ โอเคนะครับมือตัวตรงนะฮะ ค่อยๆย่อลงครับ มือรับน้ำหนักปุ๊บครั้งที่5นะครับการที่ผมกางมือขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เรากำลังขณะลุกขึ้นอย่างนี้นะครับจะทำให้เกิดการทรงตัวที่ดีมากขึ้นนะครับเนาะเพื่อที่ว่าเราจะไม่ล้มง่ายนั่นเองครับโอเคอันนี้คือ step 1ของท่าที่3เรานะครับแต่ถ้าเกิดท่านที่รู้สึกว่าโอ้มันง่ายมากๆเลยแนะนำให้ไปต่อนะฮะอันนี้คือขั้นที่ยากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆเดิมครับแต่เราจะกางมือไว้บนอากาศเหมือนซูเปอร์แมนเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับเราก็ใช้บริเวณ กล้ามเนื้อของต้นขาและสะโพกในการยกตัวขึ้นก่อนนะครับ นี่นะฮะ ช้าๆนะฮะตรงแล้วก็ค่อยๆลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านอาจจะโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้มันลุกได้ง่ายขึ้นแต่หลังต้องตรงตลอดเวลานะครับอันนี้ขออนุญาตย้ำนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมผมนะฮะ ปึ๊บนะฮะ ช้าๆนะครับ ลงครับ นับ1นะครับ ค่อยๆย่อลงนะครับ นับ2นะครับท่านี้จะค่อนข้างเหนื่อยนะครับฉะนั้นแล้วขอให้ท่านหายใจไปพร้อมๆกันนะครับอย่ากลั้นหายใจครับ3แล้วนะครับ ค่อยยกขึ้นครับปึ๊บ4ครับ ค่อยๆช้าลงนะฮะลงฮะปึ๊บ4แล้วครับสุดท้ายแล้วฮะสู้ๆครับปึ๊บไปครับ ยกขึ้นนะครับตรงๆนะฮะ ค่อยๆลงครับ5ครั้งครับ สุดยอดมากๆครับถ้าเกิดทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับ
สำหรับท่านี้หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าทำแล้วจะปวดเข่าไหมหรือข้อเข่าเสื่อมทำได้ไหมนะครับจริง ๆ แล้วท่านี้ดีมาก ๆสำหรับคนที่ปวดเข่าและเป็นข้อเข่าเสื่อม แต่ต้องทำตาม step ที่หมอพีมทำอย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าการที่ท่านทำแล้วท่านปวดเข่าแสดงว่าอาจจะทำผิด ดังนั้นเองถ้าวันนี้เรามีอาการปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมลองฝึกบริหารท่านี้ดูนะครับแล้วอาการปวดเข่าจะดีกล้ามเนื้อจะแข็งแรงการใช้ชีวิตจะดีมากขึ้นครับ
แต่ว่าเราก็ยังมีท่ามาตรฐานสูงสุดที่พวกเราชาวชวนฟิตเนี่ยอยากให้ทุกท่านทำได้เลยนะฮะก็คือท่านี้ครับ เก้าอี้อากาศครับ ผมเอาละครับท่านี้คือท่ามาตรฐานสูงสุดกางมือไว้ครับเพื่อความ balance และความสมดุลของร่างกายถ้าท่านพร้อมแล้วไปพร้อมกันนะครับค่อยๆยกขึ้นตัวช้าๆนะครับ จะเห็นว่าเหมือนเดิมฮะเราจะสามารถมองเห็นเท้าได้อยู่นะครับ ย่อลงครับ ขึ้นช้าๆครับ ลงครับ หายใจด้วยนะครับ ท่านอาจจะค้างไว้นานเท่าที่ท่านมีความฟิตนะฮะท่านอาจจะแบบว่าแข็งแรงมากๆท่านอาจจะนานค้างไว้นานได้เลยนะครับ ขึ้นครับ3นะครับ ย่อลงนะครับ4ครับ และครั้งสุดท้ายครับ อาจจะค้างไว้นานนิดนึงนะ5ครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับสำหรับท่านที่ฝึกมาถึงจุดนี้แล้วผมเป็นกำลังใจให้ท่านจริงๆครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าสควอตกันในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยผมเองก็ เหนื่อยมากๆเช่นกันครับแต่ไม่เป็นไรครับพวกเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อต้นขาน่องแล้วก็การทรงตัวให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับถ้าเกิดท่านมีความคิดเห็นอย่างไรทำได้มากทำได้น้อยหรือทำยังไงเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกับพวกเราได้บริเวณคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อยากจะส่งต่อให้คนที่คุณรักเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พวกเราชาวชวนฟิตเป็นกำลังใจพวกท่านเสมอนะครับ สวัสดีครับ